แตกต่างระหว่างวัยลีลาศเป็นกีฬาที่มีการ เล่นทุกช่วงอายุ แยกชิดถอยขวา
คุณผู้ชมคะ วัยที่แตกต่างไม่ใช่อุปสรรคในการเล่นกีฬา แล้วปัจจุบันนี้มีกีฬาอยู่มากมายหลากหลายชนิดที่คนต่างวัยแต่มีความสนใจตรงกันค่ะ นี่แหละค่ะคือเสน่ห์ของการเล่นกีฬา นอกจากเราจะได้มาออกกำลังกายเพื่อรักษาสุขภาพแล้ว ยังได้มาพบปะพูดคุยกับเพื่อนฝูงในสังคมของคนรักสุขภาพอีกด้วยค่ะ บรรยากาศยามเย็นของทุกๆวัน ประชาชนจะเดินทางมาออกกำลังกายที่ศูนย์กีฬารามอินทรานี้เป็นจำนวนมาก เนื่องจากศูนย์กีฬาแห่งนี้มีสถานที่กว้างขวางมีชนิดกีฬาที่หลากหลาย รองรับการออกกำลังกายสร้างสุขภาพที่ดีของคนกรุง และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งครอบครัวต่างวัยแต่ว่ามีหัวใจชื่นชอบกีฬาเดียวกัน กีฬาแบดมินตันนั่นเองค่ะ
แม่ทำดี ๆ
ต้องถามก่อนเลยนะคะ ทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกทั้งสองคนด้วย อะไรคือเสน่ห์ของกีฬาแบดมินตันคะ
อ๋อ เริ่ม เริ่มแรกเลยก็เพราะว่าน้องชอบค่ะ
อ๋อ
ชอบกีฬา แล้วคุณแม่ก็อยากจะสนับสนุนอยู่แล้วอะนะคะ เพราะว่าเขาจะได้มีเวลาได้มาออกกำลังกาย พัฒนากล้ามเนื้อต่าง ๆ เงี้ยค่ะ ก็เลยได้พามา
อืม
ได้พามาเล่นที่สนามแห่งนี้ค่ะ
อืมจำเป็นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางทีเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเขาได้มีที่ที่ให้มาออกกำลังกายเนี่ยเขาจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
แล้วชื่นชอบอะไรเป็นส่วนตัวเรื่องของแบดมินตันคะ
ชื่นชอบอะไรคะ หือ
ชอบตีแบด
อ๋อไม่ชอบค่ะ
ชอบตีแบดค่ะ
ชอบตีแบดก็คือเหมือนได้มีเวลา อ่า ในครอบครัวได้มาใช้ร่วมกัน อย่างเงี้ยค่ะ ทุกเย็น อย่างเงี้ยค่ะ
ได้ออกกำลังกายด้วย ได้มาใกล้ชิดกันด้วยมาบ่อยไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มาตีแบดบ่อยไหมคะ
บ่อยม
บ่อยมากค่ะ
เห
าก
เพราะว่าชอบ
รอคะ
ชอบ แล้วก็เราก็จะหากิจกรรมให้ลูกทำ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วบ้านก็อยู่ใกล้
โอ
ค่ะ
้
ก็เลยได้ค่ะพาลูกมาเกือบ
ดีมากค่ะ
เกือบทุกวัน วันเว้นวัน ประมาณเนี้ยค่ะ
แสดงว่าจริงๆ นอกจากจะมีความชื่นชอบในกีฬาแบดมินตันแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นแรงจูงใจเลยก็คือมันสะดวกมันอยู่ใกล้
ใช่ค่ะ แล้วที่นี่ก็คือมีลานกิจกรรมทำหลายอย่างมากค่ะ ทั้งฟิตเนส แล้วก็มีวิ่ง เพราะว่าคุณแม่ก็ชอบ้
โอ คุณแม่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว
อยู่แล้วใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะมาทั้งเช้าทั้งเย็น
อืม
ค่ะ
แล้วความประทับใจที่มีต่อศูนย์กีฬาแห่งนี้ล่ะคะคุณแม่
อ๋อ ก็รู้สึกดีค่ะที่กรุงเทพเราเนี่ยมีศูนย์กีฬาให้ประชาชนได้เข้ามาใช้อะนะคะ อ่า มีกิจกรรมหลายอย่างเลย แล้วที่สำคัญคือ อย่างเรามาคนเดียว อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมาเจอเพื่อนใหม่ที่ได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน ได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องของกีฬา แล้วก็ความถนัด แล้วก็ อ่า ในเรื่องของ อ่า เขาเรียกความ ความเก่งอะค่ะของการเล่น
อืม
แล้วเราก็เหมือนขอคำแนะนำเขาได้ อย่างเงี้ยค่ะอืมของ
อืมก็เป็นสังคมแห่งการแบ่งปันด้วย
ใช่ค่ะ อย่างอย่างเนี้ย ลูก สอง คนเนี้ย เราก็จะมีเหมือนคุณ คุณลุง คุณเพื่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขามาขอแจมด้วย อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ได้ฝึกฝีมือ ฝึก กีฬาไปในตัวด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมได้เรื่องออกกำลังกายได้เรื่องสังคมได้เรื่องเพื่อนใหม่มีสังคมดีๆด้วย
ได้เพื่อนใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โฮแสดงว่าที่นี่นี่ครบวงจรเลยจริงๆค่ะ
อืม <chuckles>
อีกหนึ่งชนิดกีฬาที่ได้รับความนิยมจากทุกเพศและทุกวัยนั่นก็คือกีฬาฟุตบอลนั่นเอง ซึ่งศูนย์กีฬาแห่งนี้ก็มีสนามบอลที่กว้างใหญ่และได้มาตรฐานเป็นอย่างมาก
ทำไมอยู่ดีๆโค้ชถึงมาสอนที่นี่ได้อะคะ
ก็เริ่มต้นจากเมื่อสิบกว่าปีก่อนนะครับก็เริ่มจากลูกชายยังเล็กๆอยู่
ค่ะ
เจ็ดแปด ขวบนะฮะ
อ๋อค่ะ
สมัยนั้นช่วงนั้นมันรู้สึกว่าจะมีร้านเกมร้านเกมเยอะนะฮะเด็กๆที่ผู้ปกครองไปทำงานแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาเด็กไปไว้ที่ไหนก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะไปฝากไว้ที่กับเจ้าของร้านเกมทำให้เด็ก
อืม อาติดเกม
ติดเกมผมก็เลยพาเด็กๆออกมาตั้งตั้งตั้งเป็นทีมเอามาฝึกสอนฟุตบอลนะฮะแปดขวบเจ็ดแปดขวบ
อ๋อค่ะ
รุ่นรุ่นรุ่นเล็กล่าสุดนะฮะรุ่นนี้เจ็ดขวบื
อ ม
เจ็ดขวบนี่ก็สิบสองขวบนี่ก็มาประมาณสี่ห้ารุ่นได้แล้วครับ
ชอบเล่นฟุตบอลไหมคะ
ชอบครับ
ชอบเล่นฟุตบอลแล้วมีนักกีฬาในดวงใจไหมนักกีฬาฟุตบอลที่เราชอบมาก
มีครับ
ใครคะ
โรเบโต คาร์ลอสครับ
อ้าวแล้วทีมที่ชอบล่ะทีมเดียวกันเปล่า
แมนยูครับ
วัยที่แตกต่างเนี่ยมันเป็นอุปสรรคในการเล่นกีฬาอย่างฟุตบอลไหมคะ
วัยที่แตกต่างเป็นอุปสรรคหรือไม่คิดว่าไม่นะฮะเพราะว่าเราแต่ละวัยแต่ละช่วงที่เราทำการการเรียนการสอนการฝึกการซ้อมนะฮะก็รุ่นเล็กๆนะฮะห้าหกขวบเราก็จะสอนให้รู้จักวิ่งรู้จักสเต็ปเท้านะฮะส่วนโตขึ้นมาหน่อยอย่างเล่นได้อย่างนี้อย่าง เจ็ดแปด ขวบที่ที่เล่นได้แล้วนะนี่ก็ผ่านไปหนึ่งปีนะฮะก็สามารถที่จะ skill บอลได้เลี้ยงบอลได้แล้วก็สามารถที่จะทำประตูได้นี่ก็ก็ก็ขึ้นมาเล่นอีกชุดหนึ่งนะฮะส่วนชุดโตขึ้นมาหน่อยชุดสิบสองปีนี่ก็เขาก็จะมีการพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่เขาเล่นเล็กๆมาแล้วนะฮะ
สังคมแห่งการรักสุขภาพทำให้เราได้เจอเพื่อนใหม่เยอะแยะมากมาย อีกหนึ่งกิจกรรมนันทนาการดีๆของศูนย์กีฬารามอินทรานั่นก็คือการเต้นลีลาศซึ่งในช่วงเย็นๆของทุกวันบรรดานักลีลาศตัวตึงตัวเต็งในย่านนี้ก็จะออกมาขยับสะโพกโชว์ความพริ้วไหวไปกับเสียงเพลง
ทำไมถึงมาสอนลีลาศที่นี่ได้คะ
เดี๋ยวต้องยกคำถามนี้ให้กับครูเอ็กซ์
อางั้นให้ครูเอ็กซ์ตอบเลยค่ะว่าทำไมอยู่ดีๆถึงมาสอนลีลาศให้กับเอ่อ
อ่า ศูนย์กีฬาที่นี่ใช่ไหมคะ
คออา
สมาชิกที่อยู่ในวงการนะครับรู้จักรู้จักผมอยู่แล้วแล้วเขาเนี่ยพื้นพื้นพื้นเพเขาเขาอยู่ละแวกนี้เขาก็ก็ชวนชวนให้
อาค่ะ
แนะนำกันมา
ผมเนี่ย เฮ้ยลองมาสมัครที่นี่หน่อยเพราะว่าอยากจะเรียนกับ
อ๋อเรียนกับครูเอ
กับผมใช็
กซ์อ่า
ผมก็เลยมาสมัครแล้วก็ได้มาสอนที่นี่ครับ
แสดงว่าที่นี่เนี่ยพื้นฐานก็คือมีกลุ่มคนที่ชอบเต้นลีลาศอยู่แล้ว
ใช่
แล้วตอนนี้ล่ะคะครูเอ็กซ์มีคนมาเรียนลีลาศเยอะไหมคะ
ๆเยอะไหมเยอะครับ เยอะไหม
เยอะนะคะ เฉพาะที่ศูนย์กีฬารามอินทราเนี่ย เราจะมีสอนลีลาศทั้งหมดเลย เจ็ด วันเจ็ด
โอ
วันนี้จะมีลีลาศทุกวันช่วงเย็นนะคะ
้
แต่เฉพาะของครูเอ็กซ์เนี่ยก็จะเป็นวันจันทร์และอังคาร
ฟังแบบนี้ปุ๊บแล้วอยากลองมากเลยค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่เคยเต้นมาก่อนเลยอย่างเงี้ยค่ะคุณครูทั้งสองท่านจะมีอะไรแนะนำบ้างไหมคะสำหรับใครที่ไม่เคยมาเต้นที่นี่เลยอะค่ะ
ครับก็เราจะมี figure นะครับหรือว่า step พื้นฐานสำหรับ
อา
สำหรับสมาชิกที่ เพิ่งหัดเริ่ม
ค่ะ
เต้นนะครับ
เป็น basic ง่ายๆสำหรับเป็นการหลอกให้เข้ามาเต้นรำกันก่อน
อืม แล้วพอติดปุ๊บก็จะมาเป็นสมาชิกที่นี่อา
<laughs> ค่อยๆใส่เอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
นี่ต้องขอลองแล้วค่ะ
จังหวะวอลซ์ง่ายๆเลย ซึ่งเป็นเขาเรียกว่า basic square นะคะ step ของจังหวะวอลซ์นี่จะเป็นก้าวแยกชิด ถอยแยกชิด basic square ก็ตามนี้เลยนะคะ
อา
เป็นเต้นเป็นสี่เหลี่ยม วันนี้เราจะให้น้องกู๊ดเนี่ยเริ่มต้นด้วยการก้าวเท้า ซ้ายขึ้นหน้า
ซ้าย
แล้วถอยหลังด้วยเท้าขวา
ขวา
โอเค ก้าวเท้าซ้ายขึ้นหน้านะคะ
ค่ะ
ก้าวแยกชิด ถอยแยกชิด ก้าว ถอย เอ๊ะเป็นไง แป๊บเดียวเต้นเข้าจังหวะได้ด้วย one two three four five six one ตัวตรงๆ ยกตัวตรงๆนะคะ ใช่ คอสุดคอยาวๆ one นี่คือ basic ง่ายๆ
อยากจะบอกว่าพอได้มาเต้นลีลาศแล้วคำว่ากรุงเทพต่างวัยแต่หัวใจเดียวกันนั้นมีจริงค่ะ พอได้มาเห็นสังคมลีลาศของที่นี่แล้วรู้สึกประทับใจมาก พี่ๆทุกคนในนี้เป็นกันเองสุดๆค่ะ
เมื่อสักครู่ได้ลองออกสเต็ปลีลาศไปแล้วเป็นไงบ้างคะคุณครูถือว่าผ่านไหมคะสำหรับการเรียนครั้งแรก
ครั้งแรกถือว่าผ่านนะคะ เหมือนคุณกู๊ดจะมีพรสวรรค์อยู่ในตัวด้วยไหม
อ
วันนี้เราสอนไปแค่ basic basic square สี่เก้าเองนะคะ
ื ม แสดงว่า
คุณกู๊ดก็ทำได้ดีเลย
เป็นกำลังใจให้อยากกลับมาเรียนที่นี่อีกนะคะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ค่ะคุณครูในเรื่องของการเต้นลีลาศเนี่ยค่ะเรื่องของวัยเนี่ยความแตกต่างระหว่างวัยจะเป็นปัญหาไหมคะ
ความแตกต่างระหว่างวัยลีลาศเป็นกีฬาที่มีการ เล่นทุกช่วงอายุตั้งแต่สตาร์ทหกขวบก็เต้นได้แล้ว
อืม
ปัจจุบันนี้อ้อยยังสอนนักเอ่อนักเต้นรำอายุ เก้าสิบหก
เก้าสิบหกโอ้โฮ
ใช่ สอนตั้งแต่หกขวบ สิบเอ็ด ขวบ ยี่สิบ เก้าสิบหก เพราะฉะนั้นลีลาศเนี่ยเป็นกิจกรรมเข้าจังหวะ คุณยายกับคุณหลานเข้าใจจังหวะตรงกันนะคะ
อา
เข้าใจดนตรี เข้าใจเพลง เราก็เต้นด้วยกันได้ อายุไม่เกี่ยวค่ะ ถ้าใจชอบนะคะ ได้
ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ใจ
ใจใจและความชอบค่ะ
อา แสดงว่าจริงๆแล้วนะคะทุกกีฬาเลยเนี่ยไม่มีเรื่องของเส้นที่ให้แบ่งกันระหว่างวัยทุกเพศทุกวัยสามารถเล่นได้ทุกกีฬาขึ้นอยู่กับว่าเราชื่นชอบกีฬาไหนอา
ค่ะ ใช่ ต้องค่ะ
วันนี้กู๊ดและครูอ้อยลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยกองการกีฬา สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว กรุงเทพมหานคร